เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ผู้ใดอยู่ข้างหน้าก็ลัดให้แน่เด้อ <laughs>
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC จ้า วันนี้เฝ้าลูกสาวกัน เฝ้าถามพ่อใหญ่เสมพ่อใหญ่เสมเข้าห้องน้ำอ้าวอย่าไปสิไปใส่ ฮะ สิพาไปเที่ยว ไปบ่ กำลังอาบน้ำมาใหม่ อันนี้นะคะเราจะพาสาวสวยของเรานะคะไปส่ง ออเดอร์ให้กับน้องนะคะ นี่นะคะรถเสบียงของเรา ไม้นะคะจะเอาไปให้น้องนโมแล้วก็กล้วยนะคะจากแม่แลนนะคะกล้วยอยู่ข้างล่างเด้อค่ะเด้อจะเอาไปให้น้อง ไปแล้วพ่อไปแล้ว พ่อไปแล้วนะคะ ไปเลย ตามพ่อไปเลย ไปแนมเบิงมีรถบ่ มีรถบ่ไปเลย <laughs> ตามตูดไปแล้วครับ <laughs> ไปเลยเด้อไปเลยเด้อเฮ้ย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  ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผู้ใดอยู่ข้างหน้าก็ลัดให้แน่เด้อ <laughs> เฮ้ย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 ตามตูดพ่อไปแล้วครับ คอย โว้ยตดกับบังพวง ตามพ่อไปแล้วตามพ่อไปแล้วไปตรงตะเบียงให้น้องค่ะ ค่อยค่อยค่อย ไปยังเต็มไว้ต่างเพิ่นอยู่หลังบ้านเด้อจอดไว้แล้วก็เฝ้าเล่นไป เออ ไปแล้ววะถอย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 เบรกเบรกจอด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  มื้อนี้เราเฮ็ดงานเบิดมือตัว ไปตัดไม้มากัน มา ทำความสะอาดใส่เกียร์ถอยใส่เกียร์ถอย ตูดยังได้ไงแต่ ไม่กระหุ้งอันกล้วยกล้วยกล้วยอยู่ใต้รถจากแม่แล่น แม่แลนจ้ะของแม่แลน แม่แลนฝากมาให้น้ำแบ่งให้น้องกินน้ำว่าสัน โอ้ไปได้ไม้ท่อนมาแตะใส่เต็มรถเลย เอออันนี้ก็ไม้กระหุ้งก็ไปตัด ไปเปลี่ยนเกียร์ ไปเติมเกียร์กันเลย เอามาพร้อม อ๋อ สับปะรดมาแล้วขอบคุณมีนิสานะคะสำหรับสับปะรดจ้าเดี๋ยวสิใส่ซาเล้งไปให้กินอยู่ค่ะมื้อแลง เออ มื้อนี้ก็ได้อันนั้นแม้ได้บักนัดตกรถเขานำทางอยู่วัดนี่เก็บขึ้นรถมาให้ <laughs> พอดีละค่ะนี่ได้สับปะรดไปแกมกันกับใหม่นะคะ ไปแล้ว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  ได้บักนัดแล่นไปหาเสาแล้ว เออโบแดงค่ะ ผ้าแดงผูกหัว นักเลงหน่อยได้นี่ <laughs> ผูแม่ผูแม่ <laughs> อุ้ยน้ำน้ำน้ำ เออเอาเต็มที่เลย เอา เออเปลี่ยนคางไหมเอา เออ เสียงโมหน่อยเอ๊ะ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  อย่าไปลอยนะอย่าไปลอยอ้อยน้องนะ นอนลงนอนลงดีๆนอนลงดีๆนอนลงดีๆเร็วนั่นนั่นถอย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  ถอย ถูดีๆเป็นหยังอยู่เฮียนบ่มีเสามาใหญ่ปานนี้ได เอาให้เต็มที่ไปเลย เออ ผ้าโพกหัวแดงของ แม่เล็กเฮอร์กินนะคะสวยมากเลยสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะวันนี้สีแดงแรงฤทธิ์นะคะสีแดงสดใสเออ ก้อนหย่อนก้อนหย่อนก้อนหย่อน พอบ่ได้ไปไสพอสิมาเอาบักนัดถอยถอยถอย <laughs> เต็มหลังเลยวะ ไปขนบักนัดต้อยพ่อพุ่น ไป เก็บ
ไป เร็ว มาได้ไหม
มาขนบักนัดสิเร็ว
เก็บขึ้นรถมั้ย
ไปเก็บบักนัดขึ้นรถเบิ้งเก็บขึ้นเป็นบ่ ฮะ เอาเก็บบักนัดขึ้นรถดู เก็บไปไว้ถ้ากินเจ้าของอ่ะให้แม่กินน้ำ
สูง ยกสูง
สูงขึ้นเออวางลง <laughs> ลีลา เออเอา
เก็บสูง
เออ
เก็บสูง
วางลงเออไปคนมาอีก
เก็บไหม เก็บ เก็บเลยเก็บสูงไหม สูงเออ
เออ ลูกที่ดีนะคะ เอาสับปะรดขึ้นรถขนไปไว้กินเอง เอาไปฝากแม่ด้วย เออเก็บมาเก็บขึ้นรถกาแฟไปขนซอยกันถ้าแม่มาน้ำกันนั่น
สูงไหม
สูงขึ้นสูงขึ้น
ยกไหม
ยกสูงสูงไปยังมันหนักปานนั่นติโอ้ยเนาะ มันก็บ่ได้หนักได้ล่ะ
เก็บ เก็บเก็บ เก็บ เก็บสูง สูงไหม สูง
ฮึบ โอ้ยหนักค่ะหนักค่ะว่าสัน <laughs> ยกขึ้นบ่ได้ <laughs>
เก็บเลย
เก็บเอาเก็บดีๆเก็บมาเออโอ้อันน้อยๆเอาขึ้นได้อยู่
เก็บ ไป
ไปเอาอีกก่อนมันพันเด็ดอันเต็มรถเลย โอ้เก็บใส่ปากก่อนมาสัน <laughs> เพิ่มพลังก่อนเพิ่มพลังก่อนค่ะ ก่อนสิเอาขึ้นรถนะคะ เก็บมา
เก็บสูง
เก็บสูงขึ้น
สูง
สูงดีๆโอ้
ใส่ปาก
เก็บใส่ปากก่อน
เก็บไว้ เก็บ
เก็บดีๆเก็บดีๆ เอาอันใหม่แหม เอาอันใหม่เอาอันใหม่ บ่เก็บพอเก็บเองก็ได้ตัว
ไป ไป
พุ่นไปถูเสาไปถูเสา ไป
ไปถูเสามัน
ไปถูเสาเด้อ ไปใส่ละเกาะอยู่น้ำหูพุ่น ห้อยหูไว้อยู่พุ่น ไปถูเสาได้ลูกไปถูเสา
ไปถูเสา
ไปถูเสาไป เอาถูคักๆเอาถูคักๆ ถูไปถูมาจอบลอยได้นี่ถูไปถูมาสิจอบลอยได้นี่จอบลอยอ่อยน้องเออ เออ เออเป็นผู้หญิงนะลูกพูดอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
พูดอ่ะ
มันก็ก้อย
โอ้ขาวจันฟานเลยกลางนั้น
ไป
ไปแล้วจะไปแล้วไปแล้วจะไปแล้วจะไปตาย ถูแล้วละตีเศร้าขั้นละตี
เอากั้นไป
มองขี้ดินขี้ดินทรายเต็มหลังเลย เอานอนลงดีๆ เออนั่นละ ไปขี้ต้มขี้ต้ม
โอ้
<laughs> เอ้ยเอาแล้วบัดนี้ เล่นตุ้มแท้นั่น
ไป
นั่นนั่นสิหาปลาติ หาปลาให้พ่อกับเขาติ
ถอยสีตมตี
ฮะ หากับเขาวแรงให้พ่อติ
ถอย
เขาอาบน้ำให้แล้วยังสิไปนอนเจียกตมอยู่ เนาะ เออติดตีนเพื่อนเราไปแกะออก สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมต้องขออนุญาตจบคลิปนะคะแม่ๆเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่จ้าอาจารย์ที่สวยกัน
สวยสวย
จ้าก่อนเสียงดังๆได้ยินเสียงนะโมแอ๊กแอ๊กบ่นั่น
เสียง เสียง
จ้าที่สวย
มาพี่เสียง
ตั้งพี่ เออ